วันนี้นะครับเราก็จะมาคุย หรือว่ามาสาธิตนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กำลังของรถนะฮะคืออย่างที่บอกว่ารถยุคใหม่สมัยนี้นะครับผมก็จะมีการจัดการกำลังนะครับมาให้เราเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ อย่าง Triumph Bonneville T100 คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 900 cc นะครับ เป็นParallel Twin นะครับเป็น 2 สูบนะครับโดยที่มีการจุดระเบิดนะครับแบบเยื้องนะครับ คือเมื่อลูกสูบแรกเนี่ยจุดระเบิดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นอีก 270 องศานะครับ ก็จะให้ ลูกสูบที่ 2 จุดระเบิดตามออกมานะครับเพราะนั้นก็จะเป็นParallel Twin 270 นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็น character ที่มีลักษณะของรถที่มี torque นะครับ ค่อนข้างจะคล้ายๆกับ เครื่องสูบ V นะครับซึ่งตอนนี้เป็นรถที่ฮิตมากเลยนะครับสำหรับ Parallel Twin ก็คือจะเน้นการจุดระเบิดไปที่ 270 องศานะครับ และอย่างรถคันนี้นะครับทำคลัตช์มาเนี่ยค่อนข้างนิ่มมากเลยนะครับคลัตช์นิ่มมากนะครับคือเพียงเราปล่อยคลัตช์นิดเดียวเนี่ยนะครับรถก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองขี่ให้ดูนะครับว่า อย่างที่เคยแนะนำไปนะครับคือในช่วงแรกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับก็คือ ปรับความคุ้นชินนะครับให้เข้ากับรถก่อนนะครับเวลาที่เราขี่รถใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างคันนี้ที่พูดเมื่อกี้นี่คือว่าตัวคลัตช์ของเขาจะค่อนข้างเบามากนะครับแล้วก็คันเร่งก็เบามากเช่นกันนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งแบบพรวดพลาดอะไรเงี้ยนะครับก็คือทำให้เกิดการเสียอาการหรือว่าถ้าเราไม่ทันเตรียมตัวเนี่ยก็จะเสียอาการได้ในการควบคุมรถได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนเห็นว่านะครับเพียงแต่เรา เข้าเกียร์นะครับแล้วปล่อยคลัตช์เฉยๆนะครับรถก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะคือว่ารถทุกคันนะครับยิ่งรถสมัยใหม่นะครับจะเป็นรถที่ผลิต torque นะครับออกมาสูงมากเลยนะครับ อย่างที่บอกไปคืออย่างคันนี้ก็มี torque ถึง 80 นิวตันเมตรนะครับที่รอบต่ำที่ประมาณ 3,750 รอบเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบอยู่ในรอบต่ำ torque จะอยู่ในรอบต่ำมากนะครับนั่นคือเราสามารถ control นะครับได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้กำลังของรถนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในกำลังของรถนะฮะยกตัวอย่างนะครับก็คือว่ากำคลัตช์นะครับนะเข้าเกียร์นะครับ แล้วเราก็ปล่อยคลัตช์อย่างเดียวนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมรถเคลื่อนที่ไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็ลองฝึกนะครับโดยใช้เบรกหลังคุมนะครับพร้อมกับคุมคลัตช์ไปด้วยนะครับเนี่ยใช้เบรกหลังนะครับ นะครับ แล้วก็ ลองค่อยๆปรับความคุ้นชินกับรถนะครับนะ คือรถอันนี้นะครับเป็นรถที่ เป็นรถสไตล์ Naked Classic เนาะนะครับเพราะฉะนั้น การขี่นะครับการขี่โดยที่หักแฮนด์สุดเนี่ยเราจะรู้ว่ามุมเลี้ยวนะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะประมาณไหนเวลาหักแฮนด์สุดนะครับนี่ครับ นะครับคุมคลัตช์คุมเบรกหลังนะครับคุมคลัตช์คุมเบรกหลังนะครับ นะครับ คุมคลัตช์คุมเบรกหลังไปนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็เช็คท่านั่งไปด้วยนะครับ เวลาเรา control รถนะครับเราต้องรู้สึกถึงความเบานะครับเพราะว่าอะไรเราย้ายนะครับการควบคุมไปคุมที่คันเร่งหรือเบรกคลัตช์ใช่ไหมครับทีนี้ เราเนี่ยนะครับ จะต้อง ให้ความรู้สึกว่าถ้ามันมีกำลังอยู่มันรู้สึกเบานะครับ ถ้าเรากำคลัตช์มากเกินไปรถก็จะหมดกำลังก็จะพับลงด้านในแต่ถ้าเราเปิดคันเร่งรถจะพลิกออกไปด้านนอกนะครับยกตัวอย่างนะครับ เนี่ย ถ้าเรากำคลัตช์ปุ๊บรถก็จะหมดกำลังนะครับแต่ถ้าเดินคันเร่งนะครับ เดินคันเร่งมากเกินไปนะครับเราจะหักแฮนด์เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดแรงพลิกออกไปด้านนอกด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการฝึก full lock เนี่ยทำให้เราเข้าใจของกำลังมากเลยนะครับอันนี้อย่างที่บอกคือเริ่มต้นเนี่ยให้เราเริ่มต้นจากแค่คุมคลัตช์ก่อนอาจจะปล่อยให้ไปเร็วๆหน่อยก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องช้ามากนะครับเพื่อจะบอกความคุ้นชินดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเรา control รถได้นะครับเห็นไหมฮะเรารู้สึกว่ารถเนี่ยมันไปได้นะครับโดยใช้กำลังของรถพาไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะละเอียดกับกำลังนะครับแล้วก็ละเอียดกับเบรกหลังด้วยนะครับเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ใช้เบรกหลังกันนึกออกใช่ไหม ความหมายก็คือเรายังไม่ค่อยละเอียดกับเท้าเราเนอะใช่ไหมครับเราได้ฝึกความคุ้นชินนะครับโดยการฝึกน้ำหนักในการกดนะฮะ วิธีมองก็คือมองจุดที่จะไปนะครับไม่มองที่ตรงกลางนะมองจุดที่จะไปนะครับ ไม่ได้มองกลวยตรงกลางนะครับไม่มองกลวยตรงกลางนะครับมองจุดที่จะไปมองแค่สองครั้งสมมติถึงจุดนี้ปุ๊บให้มองจุดถัดไปด้านนู้นเลยนะครับ มองจุดตรงข้ามนะครับมองจุดตรงข้ามนะครับ ค่อยๆคุมคลัตช์ไปนะครับเราจะละเอียดกับเบรกหลังแล้วก็เข้าใจกำลังของคลัตช์นะครับ มันสำคัญมากเลยนะครับที่เราต้อง คุ้นชินกับการใช้เบรกเท้านะครับกับน้ำหนักของเบรกเท้านะครับแล้วก็ระหว่างนั้นอย่างที่บอกคือว่าเราเช็คร่างกายไปด้วยดู grip ไปเราไปด้วยท่านั่งเราไปด้วยนะครับว่าโอเคหรือยังนะครับแล้วก็ฝึกในการใช้คลัตช์ control คลัตช์แล้วก็ feel ถึงกำลังนะครับแล้วก็ feel ถึง balance นะครับของกำลังเครื่องยนต์และการทรงตัวนะครับ